สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับมีทริคดีๆมาฝากนะครับ How to find the cube root of a number วิธีคิดลัดในการถอดรากที่สามนะครับ อันดับแรกนะครับ นักเรียนต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าตัวเลข แต่ละตัวตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขสิบนี้ พอเราเอามายกกำลังสามมันให้ค่าเท่ากับเท่าไหร่ เรามาดูกันทีละตัวไปเลยนะครับหนึ่งยกกำลังสามนะครับมีค่าเท่ากับหนึ่ง สองยกกำลังสามมีค่าเท่ากับแปด สามยกกำลังสาม ยี่สิบเจ็ด สี่กำลังสาม หกสิบสี่ ห้ายกกำลังสาม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หกยกกำลังสาม สองร้อยสิบหก แล้วก็ seven cube คือ สามร้อยสี่สิบสาม eight cube ห้าร้อยสิบสอง nine cube เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ten cube หนึ่งพัน คราวนี้เรามาดูตัวเลขตัวสุดท้ายนะครับ ลงท้ายด้วยหนึ่ง ลงท้ายด้วยแปด ลงท้ายด้วยเจ็ด ตัวเลขตัวสุดท้ายลงท้ายด้วยสี่ ตัวเลขตัวสุดท้ายลงท้ายด้วยเลขห้า ลงท้ายด้วยเลขหก เลขสาม เลขสอง เลขเก้า และศูนย์ Take a look at this example. You have to find the cube root of two thousand seven hundred forty-four นะครับ ข้อนี้เราทำการหารากที่สามของ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ วิธีการเลยนะครับ ให้ทำการแบ่งตัวเลขนะครับ จากด้านหลังสุด ทีละสามนะครับ นั่นก็หมายความว่าเราจะได้ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ กับ สอง นะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ให้ดูที่ตัวสุดท้ายลงท้ายด้วยเลขสี่ จากตารางนี้นะครับ ตัวเลขที่ยกกำลังสามและลงท้ายด้วยเลขสี่ นั่นก็คือเลขสี่ นั่นก็หมายความว่าหนึ่งในคำตอบในหลักหน่วยของเราคือเลขสี่ คราวนี้นะครับ โฟกัสที่เลขสอง วิธีการยังเหมือนเดิม เราก็ทำการคิดนะครับว่าตัวเลขใดที่ยกกำลังสามให้ค่าใกล้เคียงกับเลขสองนะครับ ซึ่งปรากฏว่า ตัวเลขที่มากที่สุดที่ยกกำลังสามแล้วให้ค่าใกล้เคียงกับเลขสองคือเลขหนึ่ง ดังนั้นนะครับ เราก็เขียนเลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะสรุปแล้วนะครับ รากที่สามของ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ มีค่าเท่ากับ สิบสี่ The next example, you have to find the cube root of seventeen thousand five hundred seventy-six นะครับ คือการหารากที่สามของ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก หลักการยังเหมือนเดิมนะครับ ให้ทำการแบ่งตัวเลขจากด้านหลังสุดนะครับ ทีละสาม นั่นก็หมายความว่าเราจะได้ สิบเจ็ด กับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก จากนั้นโฟกัสที่ last digit ตัวเลขตัวสุดท้ายลงท้ายด้วยเลขหก มาดูในตารางนะครับว่าเลขใดที่ยกกำลังสามแล้ว ลงท้ายด้วยเลขหก จากตารางนี้จะเห็นว่า หก ยกกำลังสาม ให้ค่าเท่ากับ สองร้อยสิบหก และตัวสุดท้าย last digit ลงท้ายด้วยเลขหก นั่นหมายความว่าหนึ่งในคำตอบของเราในหลักหน่วยจะต้องเป็นเลขหก จากนั้นไปโฟกัสที่เลขสิบเจ็ด เลขใดนะครับ ที่ยกกำลังสาม แล้วให้ค่ามากที่สุดที่ใกล้เคียงกับเลขสิบเจ็ด จากตารางนี้นะครับ เลขที่ยกกำลังสาม แล้วให้ค่าใกล้เคียงเลขสิบเจ็ดที่มากที่สุดนั่นคือสองยกกำลังสาม ให้ค่าเป็นเลขแปด นะครับนั่นก็หมายความว่า หลักสิบของเราเป็นเลขสอง เพราะฉะนั้น รากที่สาม ของ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบหก มีค่าเท่ากับ ยี่สิบหก ครับและอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับเป็นการหารากที่สามของ ห้าหมื่นหกร้อยห้าสิบสาม วิธีการนะครับนักเรียนคงจะพอจำได้แล้วนะครับอันดับแรกก็เหมือนเดิมเราจะทำการแบ่งตัวเลข ทีละสามนะครับจากด้านหลังดังนั้นก็จะได้ออกมาเป็นห้าสิบกับหกร้อยห้าสิบสาม คราวนี้นะครับโฟกัสที่ the last digit ลงท้ายด้วยเลขสามในตารางนี้ลงท้ายด้วยเลขสาม เกิดจาก เจ็ดยกกำลังสามนะครับนั่นก็หมายความว่า คำตอบในหลักหน่วยของเราจะต้องเป็นเลขเจ็ด คราวนี้เราไปดูนะครับที่เลขห้าสิบ เลขห้าสิบ จากตารางนี้ เลขใดที่ยกกำลังสามแล้วให้ค่ามากที่สุดที่ใกล้เคียงกับเลขห้าสิบ นะครับ ซึ่งจะเห็นว่า เลขยี่สิบเจ็ดนะครับเกิดจากสามยกกำลังสาม ให้ค่าเป็นยี่สิบเจ็ดซึ่งเป็นค่าที่มากที่สุดที่ใกล้เคียงกับห้าสิบนั่นก็หมายความว่าคำตอบหรือตัวเลขในหลักสิบของเราคือเลขสามเพราะฉะนั้น สรุปคำตอบครับ รากที่สามของ ห้าหมื่นหกร้อยห้าสิบสาม มีค่าเท่ากับสามสิบเจ็ดครับ ข้อนี้นะครับนักเรียนลองเช็คคำตอบดูได้เลยนะครับว่า รากที่สาม ของ ห้าหมื่นหกร้อยห้าสิบสาม มีค่าเท่ากับ รากที่สามของ สามสิบเจ็ด คูณกับ สามสิบเจ็ด คูณกับ สามสิบเจ็ด ซึ่งให้ค่าเท่ากันพอดี นั่นหมายความว่าคำตอบที่เราหามานั้น สามสิบเจ็ด เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ครับ ขอบคุณครับสำหรับการเรียนในวันนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คลิกคณิต ทริคไม่ลับ